สวัสดีครับวันนี้ทีมงานสล่าเคลมครับมาแก้ไขระบบไฟ ในโครงการของ อยู่ในไอ้นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือลำพูนนะครับ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าแจ้งมาครับว่าระบบไฟโรงจอดรถตรงนี้ครับ ทั้งโซนเลยใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มาสอบถามคนใช้งานแล้วเขาบอกว่าไม่มีไฟมาเลยไม่มีไฟมาจับในระบบเลยเดี๋ยวเราไปเช็คที่ต้นทางเลยครับ ตู้คอนไอ้ตู้ control main หลัก ของโครงการนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่เราดูเมื่อกี้มันมีอาการเออมันมีไอ้ จุดอาร์คครับจุดอาร์คของสายไฟ แล้วก็ ไอ้ภาพสายไฟมันค่อนข้างจะเสื่อมสภาพนะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปเช็คแล้วก็ ทดสอบระบบให้ลูกค้าก่อนว่ามันใช้ได้แล้วก็ ควรจะแก้ไขอะไรตรงไหนยังไงนะครับ แจ้งมาให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับนี่เป็นลูกค้าอะไรเคยทำความสะอาดอันนี้เป็นตู้เมนหลักของโครงการทั้งหมดเลยนะครับเป็นไฟสามเฟส แต่ตอนนี้ที่ลูกค้าต่อใช้แล้วมีปัญหาคือเป็นไฟเฟส C นะครับ เฟสสีน้ำเงินตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูไฟก่อนนะครับ นี่ครับตู้ด้านข้าง ตู้ตรงนี้นะครับ ตู้ตรงนี้จะเป็นตู้ control ไปหาไอ้ ควบคุมไฟทั้งหมดของอาคารไอ้ของ ที่จอดรถนะครับเราจะเช็คดูไฟก่อน นะครับ เช็คดูไฟขาเข้าก่อนนะครับเบื้องต้น สองร้อยเนี่ยครับมัน มันไม่ค่อยนิ่งนะครับ มันสองร้อยกว่าร้อยกว่าบ้างนะครับ แล้วก็ลงเช็ค ตรง สายมัน นะครับ พอเราเช็คตรงสายมันมันปกติครับสองร้อยสามสิบกว่าแต่พอเช็คตรงหางปลาขั้วต่อสายที่เข้าเบรกเกอร์ครับ มีปัญหาเนี่ยเหลือร้อยกว่าแล้วนะครับ เช็คตรงขาออกนะครับขาออกของเบรกเกอร์ลอง on ดู เนี่ยครับมันมามาหายหายมันมาไม่เต็มที่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง off เบรกเกอร์ระบบทั้งหมดนะครับแล้วก็ เช็คสายแล้วก็เข้าหางปลาใหม่ทดสอบให้ลูกค้าก่อนนะครับ มาดูเลยครับ เราจะทำการ off main เบรกเกอร์ก่อนนะครับ นี่ครับ ง่ายมากเลยครับ อืม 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 ตัวนี้ครับตัวปัญหา โอ้โห เดี๋ยวคงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ไหลเลย
ครับครับ